สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงนะครับตัวของ Line Man นะครับ คือตอนนี้ Line Man มันมีฟังก์ชันตัวของ Messenger เนาะงาน Messenger มันจะมีงานเสริมบริการเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะบวก ค่าบริการเข้าไปอย่างเคสนี้นะครับ ในกลุ่มของ Line Man Official เนี่ยนะครับเขาได้บอกว่าได้แต่มองนะครับเครดิตน้อยไม่พอตัดนะครับ ทองหล่อธัญบุรีไปกับ 80กว่าโลนะครับ ด้วยรายรับก็คือ 1,100 กว่าบาท LINE MAN เนี่ยตอนนี้เขาปรับมาตัวของ งาน Messenger เนี่ยถ้าไปกลับเนี่ยมันได้บวกเต็มๆ ไม่ได้ไปกลับ 70 บาทนะครับ แล้วก็บวก 20 บาท แล้วก็บวกอีก 14 บาทที่เป็น LINE MAN เป็นคน ออกให้นะครับ อีก 20 บาทเนี่ยเป็นค่าบริการเดินเอกสารเห็นไหมมันจะมีคำว่าติ๊กอยู่ว่าเดินเอกสารนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เฮียมองว่าตัวของ Line Man เนี่ยพยายามจะทำบริการอะไรขึ้นมาที่ ให้มันตรงใจกับไรเดอร์นะไอเรื่องค่าบริการที่มันถูกปรับเรื่อง food นี่ก็ส่วนหนึ่ง นะครับ แต่บางอย่างเขาก็ปรับมาเพื่อให้มันโดนใจไรเดอร์อย่างเช่นตัวเนี้ยเฮียคิดว่าในหลาย ๆ คือในหลาย ๆ แอปพลิเคชันเนี่ยอย่าง Grab เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเฮียว่าไปกลับน่าจะไม่มี หรือบางทีลูกค้าอาจจะมีการเล่นแง่นู่นนี่นั่นถูกปะแต่อันเนี้ยก็เลยคือถ้าไปกลับก็คือติ๊กเท่าหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคนขับ Grab เป็นยังไงก็ แนะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ พอดีเฮียไม่ค่อยได้วิ่ง Grab เท่าไหร่ นะครับ LINE MAN ก็พยายามที่จะทำ ฟังก์ชันอะไรขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ไรเดอร์มากขึ้นนะครับ ในตัวของ Messenger มันก็เพิ่ม ตัวนี้เข้ามาถือว่า เป็นการดึงแล้วกันดึงคนขับ นะครับ ตอนนี้เป็นการช่วงชิงคนขับ เพราะว่าคนขับเนี่ยว่า มันน่าจะถึงเวลาอิ่มตัวของการหาไรเดอร์แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์มันเข้าอยู่ในสภาวะปกติแล้ว นะครับ หลายคนนะครับก็อาจจะกลับไปทำงานนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นไรเดอร์นะครับ ก็ทุกคนอาจ เฮียคิดว่าเกิน 50% นะกันของไรเดอร์ปัจจุบันเนี้ยนะครับ มีทุกแอป มีเกือบทุกแอป มีมากกว่า 2-3 แอปขึ้นไป นะครับ หลักๆที่ในกรุงเทพที่จะมีก็คือ Line Man Grab นะครับ แล้วก็ Robinhood แล้วก็ Shopee Food นะครับ Food Panda เนี่ยก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายสำหรับที่ไรเดอร์ที่ ไม่สามารถสมัคร 4 แอปนี้ได้ Food Panda ก็เป็นโอกาสสุดท้าย นะครับ เพราะว่าสมัครง่ายสุด นะครับ ในตัวของการช่วงชิงไรเดอร์ของแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยก็ออกคือพยายามที่จะ ทำให้รู้สึกว่าไรเดอร์เนี่ยได้เปรียบไม่ใช่ไรเดอร์เนี่ย ได้ค่าบริการที่โอเค นะครับ แต่ว่าตัวของ Line Man เนี่ยมันก็มีปรับเรื่อง Line Man Food มานะครับในแต่ละพื้นที่ ในอนาคตเฮียคิดว่า LINE MAN น่าจะไม่ปรับนะ อันนี้ความคิดของเฮียเฉยๆว่าน่าจะไม่ปรับให้ต่ำกว่านี้ เพราะถ้าปรับให้ต่ำกว่านี้ ไรเดอร์หนีแน่นอน เขาอาจจะไม่หนีไปแอปอื่นนะ เขาอาจจะออกจากระบบการเป็นไรเดอร์ไปเลยก็ได้ แล้วไรเดอร์ที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยมันยากมากๆ เพราะอะไร ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมากมายเต็มไปหมด เขารู้อยู่แล้ว เขาสมัครปุ๊บเขาเห็นอยู่แล้ว 28 บาทนะครับ 30 บาท 35 บาทนะครับ หรือต่ำกว่านี้ ในกรุงเทพเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าสมมติว่าเขาจะ วิ่งด้วยรอบเท่านี้เขาคงไม่เข้ามานะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเรื่องโซเชียลมีเดียหรือ influ ต่างๆที่ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเนี่ยมันน้อย เมื่อประมาณสัก 6-7 ปีไอ้ 6-7 ปีที่แล้วอ่ะมันได้เยอะแน่ๆ เพราะว่าการแข่งขันมันสูง ปัจจุบันเนี้ยมันแทบจะไม่แข่งกันแล้ว นะครับ แค่จะแบบรักษากระแสเงินสดในแต่ละบริษัทของใครของมัน ให้มี cash flow ให้มีการมีเงินค่ามีลูกค้าสั่งเข้ามา มีโปรโมชั่นใส่เข้าไป มีไรเดอร์รับอาหาร มันก็อยู่ประมาณแค่นี้เท่านั้นแหละเฮียคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะนิ่งๆนะครับ แล้วไรเดอร์เนี่ยจะทยอยออกจากระบบไปเรื่อยๆนะครับ เฮียย้ำเสมอให้เราทุกคนเนี่ยช่วยกันสร้างสมดุลไรเดอร์ บริษัทนะครับไรเดอร์ ร้านอาหารแล้วก็ลูกค้าให้มันสร้างสมดุลกันโดยที่ว่าไรเดอร์มีความสามารถไรเดอร์กระโดดออกมา เพื่อมาทำงานใน ปกติแล้วให้ปล่อยให้ไรเดอร์ที่เขาไม่ได้มีโอกาสที่เขาจะไปออกไปหางานด้วยความสามารถของเขาน้อยด้วยวุฒิการศึกษาละกันนะครับเฮียไม่ได้ว่าเรื่องวุฒิการศึกษาแต่ว่าเรามองว่าถ้าวุฒิการศึกษาเขาน้อยบางทีเนี่ยโอกาสที่เขาจะสร้าง ไปสมัครให้ได้เงินเดือนเยอะๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก นะครับความสามารถน้อยก็มีส่วนเหมือนกันนะครับไรเดอร์คนไหนที่มีความสามารถมีวุฒิการศึกษาที่สูงนะครับกระโดดออกมาทำงานแล้วเราปล่อยช่องว่างให้กับไรเดอร์เนี่ยที่เขา ไม่สามารถกระโดดออกมาได้เนี่ยให้เขาวิ่งแล้วให้แอปพลิเคชันเนี่ยยังจ่ายโบนัส ยังจ่าย incentive ให้ได้ดีอยู่เท่านั้นเองครับยังไงก็คลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยนะครับเรื่องของ LINE MAN ครับก็ ทำอะไรที่มาตอบโจทย์กับไรเดอร์พอสมควรนะครับคนละครึ่งทางโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง Amin TV ให้ตี๋นะครับสวัสดีครับ